รอข้าแป๊บนึงข้าจัดชุดแป๊บ เชอรี่เมอรี่มาหาข้าทีสิ
มีอะไรหรือเจ้าคะ
วันนี้มีอะไรมารายงานข้าหรือไม่พวกเจ้า
เหตุการณ์ปกติอยู่เจ้าค่ะแต่เหมือนข้าจำได้ลางๆว่า วันนี้เป็นวันครบรอบที่ฮิโกโบชิกับโอริฮิเมะต้องมาพบเจอกันนะเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ป่านนี้นางคงไปนั่งรอฮิโกโบชิอยู่ที่ท่าน้ำฝั่งนู้นแล้วกระมังเมื่อเช้าข้าเห็นนางแต่งตัวซะสวยเชียวหมั่นไส้หน้าหมั่นไส้ยิ่งนะ
ตอนแรกข้าก็สงสารนางอยู่หรอก แต่ทำยังไงได้ล่ะ มันเป็นกฎของสวรรค์ งั้นพวกเราไปดูนางกันหน่อยดีกว่าเนาะไปะพวกเจ้าดู
ทั้งสามมุ่งไปตามทางช้างเผือก เส้นทางที่ประดับดวงดาวระยิบระยับโคจรสวยงามมากมาย ซึ่งริมฝั่งนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่ง นั่งชะเง้อชะแงมองไปมองไปอีกฝั่งอย่างมีความหวัง
นี่นี่นี่เจ้าว่านางคงยังไม่รู้สินะว่าเจ้าคนเลี้ยงวัวนั่นน่ะหนีลงไปเกิดในโลกมนุษย์แล้ว
น่าจะใช่นะดูนางนั่งรอคอยอย่างมีหวังมากน่าสงสารจังฮะ
ผู้หญิงที่ถูกกล่าวถึง วันนี้เจ้าหญิงแต่งตัวสวย เพื่อมารอเจ้าชายคนรักที่ชื่อฮิโกโบชิในหนึ่งปีทั้งสองจะเจอกันได้ครั้งเดียว คือวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดซึ่งจะเป็นวันที่ทางช้างเผือกสว่างสดใสที่สุดทำให้เดินทางมาหากันได้
ข้าชื่อโอริฮิเมะ ข้ามารอผู้ชายคนหนึ่งที่เคยสัญญากันว่าจะมาเจอกันทุกปี ปีนี้ก็เป็นปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว พวกเรายังไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทำไมท่านเจ้าสวรรค์ไม่เห็นใจข้าสักที ข้าอยากอยู่กับฮิโกโบชิ
นี่นี่นี่เจ้าหญิงฉันกำลังต่อว่าท่านเจ้าสวรรค์ผู้ยอดเยี่ยมดีเลิศเก่งกาจยิ่งใหญ่สุดยอดล้ำเลิศวิเศษเลิศเลยอยู่นะ
พอละข้าเขินอย่าชมเยอะ โอริฮิเมะ เจ้ามาทำอะไรตรงนี้คนเดียวงั้นหรือ
ท่านก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ ข้าน่ะมารอผู้ชายของข้า แต่เขายังไม่มาสักที ข้าน่ะเป็นห่วง ไม่รู้จะหกล้มเป็นไข้
เจ้าไม่รู้หรือไงว่าผู้ชายของเจ้าน่ะเขาลงไปเกิดแล้ว
ฮะ ท่านว่าอย่างไรนะ พี่โกโบชิเขาจะไปเกิดได้ไงกัน ก็เราสัญญากันแล้ว ท่านอย่ามาโกหกข้า
พวกเราไม่ได้โกหก เขาเพียงขอไปเกิดเอง เขาบอกว่าไม่อยากให้เจ้าต้องรอแล้ว ถ้าเจ้าไม่เชื่อ เจ้าก็ถามท่านเจ้าสวรรค์ซะสิ
ท่านเจ้าสวรรค์
มันก็จริงของเชอรี่เมอรี่นั่นแหละ เจ้านั่นน่ะ ขอข้าไปเกิดเอง เจ้ารู้ไหมว่าเขาบอกข้าว่าอะไร เขาบอกข้าว่า เจ้าจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เจอคนที่ดีกว่านี้ และไม่ต้องรอเขาอีกแล้ว เจ้าเข้าใจหรือไม่
งั้นท่านช่วยส่งข้าไปเกิดทีได้โปรด ส่งข้าไปเกิดที
อ่ะได้
หาไม่ได้ ถ้าไม่มีเขาข้าอยู่ไม่ได้นะจะไม่ได้เจอกันแล้วข้าอยู่ไม่ได้จริงๆได้โปรด
เจ้าหญิงร้องไห้เสียใจจนน่าสงสาร เจ้าสวรรค์ไม่สามารถทนเห็นน้ำตาของนางได้อีก จึงได้เอ่ยบางอย่างกับเจ้าหญิงโอริฮิเมะ
เอาล่ะ ข้า ข้าคิดว่า เจ้า อยากจะเกิดหรือไม่
อย่าเจ้าค่ะ
ข้าจะต้องถามพวกเจ้าแล้วแหละพระสงฆ์นิกรของข้าพวกเจ้าอยากให้นางไปเกิดหรือไม่ เจ้าได้ยินหรือไม่พระสงฆ์นิกรของข้าบอกว่าไม่ ข้าจะถามอีกรอบจะให้นางไปเกิดหรือไม่ โอ๊ยตายแล้ว น่าสงสารจริงๆให้พวกให้นางไปเกิดไหม
ให้ก็ได้
ให้นางไปเกิดเถอะ
โอเค
ให้นางไปเกิดได้ไหม
ได้อยู่
โอเค พระสงฆ์นิกรข้าบอกว่าเจ้าควรได้เกิดงานเจ้าไปเกิดซะ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
เจ้าสวรรค์ส่งเจ้าหญิงโอริฮิเมะไปเกิดตามที่นางต้องการแล้ว หลังจากนั้นสวรรค์จึงเรียกเทพมาพบ
องครักษ์ของข้าพวกเจ้าเข้ามาสิ
ท่านเจ้าสวรรค์มีอะไรให้ข้ารับใช้ขอรับ
ข้ามีภารกิจให้พวกเจ้าพวกเจ้าจงลงไปเกิดและให้และช่วยให้นางได้พบกับฮิโกโบชิในโลกมนุษย์พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ข้าถ้าพวกเจ้า ทำสำเร็จข้าจะให้พรพวกเจ้าคนละข้อ
โอ้โห ยินดีขอรับ ข้าจะตั้งใจสุดความสามารถเลย
ดีงานพวกเจ้ารีบลงไปเกิดข้าจะพักผ่อนละ ไป
ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะเจอและได้รักกันสักทีนะ เจ้าสวรรค์ยืนมองดวงดาวดวงเล็กที่เพิ่งตกลงไปที่โลกด้วยความห่วงใยณ ประเทศไทย บ้านหลังเล็กน่ารักแห่งหนึ่ง
เขียด เขียด เอ้ยเขียด วันนี้เปิดเทอมวันแรกมึงเลยจะตื่นหาจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหน อึ่งเขาลงมารอนานแล้วเนี่ย
โอ้ยตื่นแล้วค่ะ ฉันชื่อเขียด เป็นเด็กผู้หญิงที่ค่อนข้างจะน่ารักจนไปถึง อยู่กับคุณแม่ประหลาด และน้องอึ่ง น้องชายที่แสนจะชิลและติดมังงะเป็นที่สุด ส่วนคุณพ่อน่ะเหรอ โอโตซังโอไฮโอวันนี้เปิดเรียนวันแรก หนูไปเรียนแล้วนะ คิดถึงคุณพ่อมากๆ คุณพ่อก็อยากตายไปเมื่อสองปีก่อน ด้วยโรคมะเร็งเบาหวานทำให้ความดันขึ้นหัวใจ แล้วก็สลบ แล้วก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยทำให้เราอยู่กันแค่สามคนแม่ลูก
เขียด ข้างบ้านเราจะมีคนย้ายมาอยู่ใหม่นะเอาขนมนี้ไปให้เขาด้วยล่ะแต่ที่แม่พูดไหม
ทำไมแม่ไม่ใช้อึ่งบ้างล่ะ
เออ ขอโทษนะครับขี้เกียจ พอดีตอนเย็นผมไม่ว่างอ่ะ ผมมีพักเรียนพิเศษต่อ ไปแล้วนะครับอิเตกิมัส
เออได้ เขาจะทำตัวเป็นลูกที่ดีเองก็ได้ โอ๊ยแม่ เจ็บนะ
พูดมากอยู่นั่นแหละ อึ่งขึ้นมานานแล้วเนี่ย
อ๋อเขียนคนสวยไปตลอดเลย ไปเลยก็ได้ค่ะอิตาคิมาส
สาธารณะ
เอ้า อึ่งไปไหนแล้วเนี่ย เดินเร็วมากเลย ไม่รอฉันเลยน้องฉันจริงไหมเนี่ย
แม่หนูแม่หนูคนนั้นน่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรอะผีเหรอ หรือฉันหลอน
โอ้ยมองไปทางไหนเนี่ยข้างล่างเนี่ย
เอ้า ใครจะไปมองเห็นนั่งอยู่อย่างเงี้ย พอดีถ้าไม่หล่อหนูก็ไม่ค่อยมอง
โอ้ยเด็กสมัยนี้พูดจาแรงจังเลยเออเอาเถอะดูสนใจดูดวงไหม
ไม่ได้ค่ะ วันนี้จะไปสายแล้ว ไว้วันหลังจะมาดูใหม่นะคะ
เอานะแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะเดี๋ยวให้ดูฟรี
ฟรีเหรอ ก็ได้ ดูแบบไหนคะ
โงเ่เฮงที่หน้าหรือลายมือดีล่ะ
อุ๊ยถ้าที่หน้าเดี๋ยวเมคอัพมันหลุดอะลายมือดีกว่า
งั้นยื่นมือมา
หมอชราเทแป้งลงฝ่ามือแล้วถูไปมา จนเขียดเริ่มสงสัยว่าทำอะไร
คุณตาทำอะไรเนี่ย มั่วหรือเปล่า ถูจนหวยจะขึ้นมืออยู่แล้ว
ไม่มั่วไม่มั่วเนี่ยกำลังขึ้นเลย
แล้วอยู่ๆก็เหมือนมีแสงจ้าออกมาจากมือของเขียด จนเธอต้องปิดตา
โอ๊ย โอ๊ย เอ้า คุณตาหายไปไหนแล้วอะเห็นไหม ไม่มี หายไปไหนแล้ว ไหน เอ้า งงอะ เอ้าสายแล้ว
เย็บสาย
เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสองคนรีบวิ่งตรงมาใกล้จะถึงโรงเรียน
ฮัลโหลกูใกล้ถึงแล้วต้อง
โอ้ยวิ่งมาทำไมมองทางเลยอ่ะ
โอ้ยนายก็ไม่มองเหมือนกันนั่นแหละว่าแต่คนอื่นได้ไง
อุ้ย
พวกเธอสองคนมาประถมนิเทศสายนี่ รีบไปเลยไม่งั้นผมจะให้พวกคุณสองคนไปวิ่งรอบสนาม
ไปแล้วค่ะ
ครับ
ชุมโรงเรียน
แขกครับปูมาทางนี้ครับปู สวยครับปูอุ้ยสวย
พี่หลูหลูมานี่ครับ มานี่ครับ
ทั้งสองยืนข้างกันโดยบังเอิญแต่ยังไม่ได้สังเกตกัน
อุ้ยพอหน้าแก่แก่ขึ้นมาพูดอ่ะ เขาว่าพออ่ะพูดนานแน่เลยเขาใส่หูฟังฟังเพลงก่อนนะ
ก็ใส่หูฟังแล้วเขาจะคุยกับใคร
เพื่อนบอก
ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนคุราโนะอย่างเป็นทางการ ผมผอ.คุกครับยินดีให้รู้จักนะครับทุกคน ให้ใช้ชีวิตในโรงเรียนอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ วันนี้วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับนิวจีนปล่อยเพลงนะครับไปฟังกันด้วยนะครับสิบเอ็ดโมงครับขอบคุณครับผอ.ครับทุกคน
ให้มึงมองอะไรวะ
ในไทยเขายังดูชอบใครด้วย
ชอบบ้าอะไรกินไปชอบเขาหน้าแปลกๆแบบนั้นไงไร้สาระว่ะไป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 ดูห้องกันดีกว่า
เอ้า มาว่าคนอื่นเขาหน้าแปลกหน้าตัวเองเหมือนก้นหม้อไหมฉันไม่ว่าอะไรเลย
มันชอบแกเชื่อฉันใช่ไหม แกคนอะไรเลยนะชอบ
ณห้องเรียน
ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องม สี่ทับสาม ตั้งแต่วันนี้ผมจะมาเป็นครูของพวกคุณ ผมชื่อเบสพวกคุณจะเรียกผมว่าอะไรก็ได้ตามที่พวกคุณต้องการ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ แยกย้าย
เพื่อนๆฟังเราหน่อยเราชื่อจ้าจ้านะ วันนี้เรามีกิจกรรมมานำเสนอ เป็นกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ของพวกเรา พวกเราจะไปทดสอบความกล้ากันที่วัดหลังโรงเรียน ขอย้ำว่าต้องไปทุกคน
สวัสดีเราชื่อพิมนะ
ครูเบ
ให้เราทำหน้าที่เก็บเงินในห้องห้าบาททุกอาทิตย์
โอเค
ให้เวลาเตรียมตัวอีกสามวันแล้วพวกเราจะไปกัน
โอเค
ณโรงเรียน
เฮ้ยมึงจะไปที่ข้างหน้าบอกไว้วะก้มหน้าสนุกดีนะ กูมันน่าเบื่อว่ะ
ไปก็ไม่เสียหายอะไรหรอกอีกอย่างก็ได้มีเพื่อนด้วย
เผลอๆได้แฟนเลยนะ
เฮ้ยลุง
โอ้ยตะโกนอะไรขนาดนั้นฉันมาทำความสะอาดเฉยๆถอยหน่อย
ที่บอกว่าได้แฟนอ่ะจริงไหมลุง
จริงมีกิจกรรมแบบการฝึกภาษาด้วยแต่ต้องช่วยความกล้านั่นแหละพี่จิ๊บ
แล้วผมก็ลุงจะมีแฟนเขามาก
เอ็งยืมมือมา
ไหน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 
อธิษฐานแล้วพูดตามข้านะ โอมนะโม
โอมนะโม
เอาหมายหมายหมาย
เอาหมายหมายหมาย
จงเป็นสุขจงเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เอามือถูหน้าเพื่อความขลังนะหนึ่ง สองสาม
เอาเฮ้ยนี่น้ำแป้งดีกว่าลุงไอ้ลุงแม่งหลอกเรา
อ้าวแกหายไปไหนแล้ววะแป๊บเดียวเองวะเออเวลาใกล้จะหมดแล้วไปเถอะ เฮ้เฮ้สำเร็จไปหนึ่ง
นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด็กๆไม่ควรเอาอย่างและควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำนะคะสามวันต่อมา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
เพื่อนมาครบหรือยัง ข้าวสวยมีตอนไม่มาเลยสงสัยแต่งหมด
เหมือนจะมีคนพูดถึงเรานะเนตอง ไหนไหนใครพูดถึงคนสวยคนสวยก็ต้องมาสายหน่อยสิ
โอ้ยเห็นคนสวยจังมาสายก็คือมาสายค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยไหม
ไปกันเลยจ้าไปเลยจ้า
เดินกันไปสักพักทุกคนเริ่มจะกลัวกับบรรยากาศและเริ่มเกาะกลุ่มกันแน่นเขียดกับฉลูก็เริ่มเกาะแขนกันจนลืมไปว่าไม่ชอบขี้หน้ากันอยู่ส่วนอีกข้างก็เป็นข้าวสวยที่เกาะแขนอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมันน่ากลัวจังวะเอา
นี่วันนั้นไม่ใช่มากจะได้ภาษาอังกฤษ
อืม หาฟู
แอะ
ฉลูลืมตัวจับมือเขียดวิ่งไปอีกทางกับเพื่อนๆ จนถึงเวลาพวกเด็กๆต้องกลับ ทุกคนมารวมตัวกันที่หน้าโรงเรียน
ทุกคนนะเพื่อนเร็วว่าเพื่อนมาครบไหม
เหมือนจะหายไปสองคนนะสงสัยได้ยินเสียงแปลกๆแล้ววิ่งเตลิดหนีไป
ฉลูกับเขียดเหรอ ทำยังไงดีอะ ทุกคนทำยังไงดี เฮ้ยทุกคนจะขำดิ หาเพื่อนหาย
อย่าเพิ่งตกใจตามหากันก่อน
ไป เขียด เขียดอยู่ไหนทุกคนเห็นเขียดไหมคะ
จะไปตามหาอะไรหรอ
เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเห็นเขียดให้เรียกว่า เขียด
ทางจนวิ่งมาถึงบริเวณสวนหน้าของโรงเรียนที่มีต้นไผ่พร้อมกระดาษขอพรเขียนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฉันเหนื่อยเราน่าจะวิ่งกันมาไกลแล้วนะ
เออใช่
เฮ้ยต้นไผ่เขียนขอพรนี่ใครเขียนอะไรบ้างนะ
แป้งกระดาษขอพรคนอื่นได้ไงอ่ะไม่มีมารยาทเลย
โอ้ยเรื่องแค่นี้ใครเขาก็รู้หรอกนะ เขียนขอพรดีกว่า
พระเจ้าเขาไม่พอเขาไม่สวยหรอกก็แต่ไปขออะไรอ่ะ
บ้าเปล่าใครจะไปบอกแล้วนายขออะไร
เราเหรอเราขอให้เจอคนในฝันอ่ะแล้วว่าเราฝันถึงเขาบ่อยๆไม่รู้หน้าตาเป็นไง เขาบอกว่าจะมีบางอย่างสื่อถึงกันเป็นด้ายสีแดงที่ผูกไว้ที่นิ้วก้อยข้างซ้ายอ่ะ
ฮะ ด้ายสีแดงเหรอ นิ้วก้อยข้างซ้าย
อะไรอะไร เอ๊ะ นิ้วก้อย ข้างซ้าย ไม่จริงหน้า
ในขณะนั้นเองเพื่อนๆก็วิ่งหาทั้งสองจนเจอ
เขียดเป็นไรไหมอ่ะ
โอ๊ยฉันจะเป็นแบบพวกแกนั่นแหละ
แย่จังเลยนะ คนที่ทำให้คนอื่นเป็นห่วง
ใช่ใช่ใช่โอ๊ย จ้าเป็นคนดีคนเด่นใช่ไหมใช่ไหม ค่ะ ใช่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวกันล่ะกันไหนๆก็เจอกันแล้วกลับบ้านกันดีกว่านะ
โอเคพรุ่งนี้เจอกัน
โอเค บาย
เดิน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  เดินตามมาทำไมเนี่ย
ก็บ้านเราอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ เออขอโทษ
เกียร์เกียร์เกียร์เออสวัสดีนะ
อืมพรุ่งนี้เจอกันนะ
ห้องสี่ทับสามไปทดสอบความกล้ากันที่หลังวัดมาใช่ไหม ทั้งที่ผมห้ามแล้ว ทำไมไม่จำ บทลงโทษในรอบนี้ ผมจะหักคะแนนความประพฤติพวกคุณ คนละสิบคะแนน และให้ไปวิ่งรอบสนามห้ารอบ ทราบ
ถ้ามีอีกผมจะทำทัณฑ์บนพวกคุณเข้าใจไหม
ทราบค่ะ
เอาละไปได้แล้ว หลังจากวิ่งเสร็จให้รีบเข้าห้องเลย
จ้า
ทราบครับ
จ้า
ทุกคนเริ่มทยอยเดินกลับไปห้องฉลูเห็นเขียดนั่งพักไม่ใกล้ไม่ไกล เลยทำเป็นเดินไปนั่งใกล้ๆ ตอนที่เพื่อนๆเดินออกไปแล้ว
ไปเข้าห้องน้ำไหม ทำไมแกไม่ไปล่ะแกไม่เหนื่อยเนี้ยอุ้ย ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ่ะนะ
ขอบใจนะ
ทำไมไม่ไปกับเพื่อนอ่ะ
เราเหนื่อยอ่ะ ยังไงก็ต้องเข้าสายอยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไปให้เพื่อนนะเดี๋ยวเธอเหงาอ่ะ
นั่นแน่คุณฉลูคิดอะไรปะเนี่ย เอ้า ไม่ใช่เหรอ
จะคิดอะไรคิดไปเถอะไปเป็นเพื่อนกันก่อนได้ไหมแล้วค่อยไปต่อโอเคไหม
โอเค ก็ได้
พวกเราห้องเรียนญี่ปุ่นมีข้อคิดมาฝากด้วย
มิตรภาพความรักเกิดขึ้นได้ทุกที่ เพียงเข้าใจและค่อยๆเรียนรู้แล้วจะเจอสิ่งดีๆวันนี้ อ่าพวกเราห้องเรียนภาษาญี่ปุ่น ขอจบลงเท่านี้ ของ ありがとうございました。
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงละครของพี่ๆห้องเรียนพิเศษภาษาญี่ปุ่นหน่อยครับ